คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าเราเกิดมาพร้อมกับความสามารถแปลกๆ สุดล้ำจะเป็นยังไง เช่น มองเห็นได้ในความมืด หรือว่าสร้างไฟฟ้าออกมาจากตัวเองได้ เรานะ คิดว่าเป็นเรื่องแฟนตาซี แต่สำหรับสัตว์บางชนิดมันเป็นเรื่องธรรมดาเลย วันนี้เราจะไปพบกับ 5 สัตว์ที่วิวัฒนาการให้พวกมันมีอวัยวะพิเศษสุดเจ๋ง ที่มนุษย์เราฝันอยากได้ แต่ไม่มีทางได้แน่นอน อันดับที่ 5 ปลาฉลามกรีนแลนด์ เปิดเลยด้วยสัตว์ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์งงมาหลายศตวรรษ ปลาฉลามกรีนแลนด์เนี่ยมีอวัยวะพิเศษที่ช่วยให้พวกมันอายุยืนได้ถึง 400 ถึง 500 ปี พวกมันมีเมตาบอลิซึมที่ช้ามากๆ ทำให้เซลล์ในร่างกายไม่เสื่อมสลายเร็ว หัวใจเต้นแค่นาทีละ 1-2 ครั้ง เทียบกับมนุษย์ที่เต้น 60-100 ครั้งต่อนาที และที่น่าทึ่งคือ เลือดของมันมีสารพิเศษ ที่ทำหน้าที่เหมือนยาแก้แข็งตัวธรรมชาติ ช่วยให้พวกมันอยู่ในน้ำแข็งขั้วโลกได้โดยไม่ตาย แล้วคุณล่ะคิดยังไง ถ้าได้อายุยืนแบบนี้ แต่แลกกับการเคลื่อนไหวช้าๆ คุณรับได้ไหม อันดับที่ 4 กั้งตั๊กแตนเจ็ดสี เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสัตว์ตัวนี้จะทำลายความเข้าใจของคุณเรื่องการมองเห็น กั้งตั๊กแตนเจ็ดสีมีตาที่ซับซ้อนที่สุดในโลก มีเซลล์รับแสงถึง 16 ชนิด มนุษย์มีแค่ 3 ชนิด ทำให้มันมองเห็นสีได้มากกว่าเรา 5 เท่า มันมองเห็นแสงอัลตราไวโอเลตแสงโพลาไรซ์ และแม้แต่แสงอินฟราเรด แต่นั่นยังไม่หมดกรงเล็บของมันเคลื่อนที่เร็วกว่ากระสุนปืน สร้างแรงกระแทกได้ 1,500 นิวตัน พอที่ทำแก้วหนาแตก การโจมตีของมันร้อนแรงจนน้ำรอบๆเดือด และเกิดแสงแฟลชขึ้นมาด้วย คิดดูสิคะ ถ้าเรามีตาแบบนี้ และสามารถปล่อยกรงเล็บที่เร็วกว่ากระสุนปืนได้ เราคงไม่ต้องใช้กล้องหรืออุปกรณ์มหาศาลอะไรอีกแล้ว อันดับที่ 3 ปลาไฟฟ้า ใครบอกว่าการผลิตไฟฟ้าเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ปลาไฟฟ้าทำได้มาตั้งแต่ล้านปีแล้ว ตัวของมัน 80%เป็นอวัยวะผลิตไฟฟ้า ประกอบด้วยเซลล์พิเศษเรียกว่าอิเล็กโทรไซต์กว่า 6,000 เซลล์ ที่ทำหน้าที่เหมือนแบตเตอรี่ชีวภาพ มันสร้างไฟฟ้าได้ถึง 860 โวลต์ แรงพอฆ่าควายได้เลย ไฟฟ้าที่มันปล่อยออกมาใช้สำหรับ 3 วัตถุประสงค์ คือนำทาง ล่าเหยื่อ และป้องกันตัว มันเหมือนมีเรดาร์ธรรมชาติ ใช้กระแสไฟฟ้าแรงต่ำ สแกนหาอาหารในน้ำขุ่น น่าอัศจรรย์ไหมคะ ถ้าเราชาร์จไฟฟ้าจากตัวเองได้ คงไม่ต้องหาปลั๊กไฟอีกแล้ว อันดับที่ 2 นกนางนวลแกลบขั้วโลกเหนือ เตรียมใจให้พร้อม เพราะนกตัวนี้จะทำลายสถิติการเดินทางของคุณ นกนางนวลแกลบขั้วโลกเหนือ บินข้ามโลกจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้และกลับมา ระยะทางรวมปีละ 90,000 กิโลเมตร เท่ากับบินรอบโลกสองครึ่งเที่ยว อวัยวะพิเศษของมันคือ ระบบนำทางชีวภาพที่ซับซ้อนสุดๆ ในหัวมีผลึกแม่เหล็กขนาดจิ๋วที่สามารถรับรู้สนามแม่เหล็กโลก ตาของมันมองเห็นแสงโพลาไรซ์จากแสงอาทิตย์ ช่วยให้รู้ทิศทางได้แม้ในวันที่ฟ้าครึ้ม และที่ยอดคือมันจำกลิ่นอากาศ รูปแบบคลื่นลมและแม้แต่เสียงจากทะเลได้ ในชีวิตหนึ่งของมันบินได้ประมาณ 2.4 ล้านกิโลเมตร เท่ากับบินไปกลับดวงจันทร์ได้ประมาณ 3 ครั้ง ใครอยากมีระบบ GPS แบบนี้ในตัวบ้าง ไม่ต้องกลัวหลงทางอีกแล้ว และอันดับที่ 1 ปลาหมึกยักษ์โคลอสซัล และแชมป์ของเราคือสัตว์ลึกลับที่ใหญ่กว่าไดโนเสาร์บางชนิด ปลาหมึกยักษ์มีตาที่ใหญ่ที่สุดในโลกสัตว์ เส้นผ่านศูนย์กลาง 35 เซนติเมตร ใหญ่เท่าจานดินเนอร์ ตาของมันเหมือนเลนส์โทรทัศน์ชีวภาพ มองเห็นได้ในความมืดสนิทของท้องทะเลลึก 2,000 เมตร หนวดของมันยาว 8 เมตร มีตะขอเขี้ยวคมแหลม หมุนได้ 360 องศา ใช้จับเหยื่อได้ในสภาวะกดดันสูงมาก มันมีสมองรูปโดนัทล้อมรอบหลอดอาหาร และที่น่าอัศจรรย์คือเลือดของมันเป็นสีฟ้า เพราะใช้ทองแดงแทนเหล็ก ทำให้ขนส่งออกซิเจนได้ดีในสภาพแรงกดดันสูง ที่สุดยอดคือ มันมีระบบพ่นหมึกที่ซับซ้อน สามารถปรับความเข้มของหมึกได้ตามสถานการณ์ สร้างเงาเทียมเพื่อหลบหนี คิดดูสิ ถ้าเรามีระบบการมองเห็นแบบนี้ เราคงไม่ต้องใช้ไฟตอนกลางคืน เห็นไหมคะว่า ธรรมชาติมันอัศจรรย์ขนาดไหน ตั้งแต่ปลาฉลามที่อายุยืนหลายร้อยปี กั้งตั๊กแตนที่เห็นสีได้มากกว่าเราหลายเท่า ปลาไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าเดินได้ นกที่บินรอบโลกเหมือนไม่เหนื่อย และปลาหมึกยักษ์ที่มีตาเหมือนกล้องโทรทัศน์ สัตว์แต่ละชนิดพิสูจน์ให้เห็นว่า วิวัฒนาการสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เหนือจินตนาการของมนุษย์ได้ แล้วคุณล่ะ อยากมีอวัยวะพิเศษแบบไหนที่สุด หรือคิดว่ายังมีสัตว์ลึกลับที่เรายังไม่รู้จักอีกเยอะไหม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ